โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมโจ JoExsalader นะครับก็วันนี้ครับเราอยู่กับเกม rov เซิร์ฟเบต้าจีนนะครับผมและก็วันนี้นะครับมันมีฮีโร่เข้ามาใหม่นะครับก็คือมันเข้ามา สองสาม วันแล้วแต่ผมมาอัดคลิปไปแล้วเว้ยแต่มันก็ อ่าใช้ไม่ได้ก็คือมันมันตัดไม่ได้นะครับมันตัดต่อไม่ได้ครับมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม ก็อันนี้ก็มาอัดกันแล้วกันอัดแบบสดๆเลยเรียวๆเลยก็แล้วกันนะครับผม มาเรามาดูกันว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมจะไปดูกล่องข้อความก่อนนะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรเลย อ่า กิจกรรมกิจกรรมนะครับเป็นวีล่าร่างตัวจิ๊กซอว์นะครับถือว่าสวยนะครับตัวนี้สวยมากผมบอกเลยว่าตัวนี้สวยมากผมเป็นคนที่ชอบเล่นวีล่ามากแล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรสวย แล้วก็อ่าเรามาดู อ่า skin นะครับผม skin skin อ่า เราเลื่อนไปดูเรื่อยๆครับผม ผมบอกเลยว่า skin แต่ละ skin เนี่ยโคตรสวยนะครับ เฮ้ย อ่ะตัวนี้ครับหนึ่งตัวนะครับเป็น skin ตัวนี้เลยนี่สวยปะ โคตรสวยนะเนี่ย ดูล่างดิโคตรเฟี้ยว เฮ้ยสวยมาก ผมบอกเลยว่าตัวนี้มีอยู่ในอ่าลอตเตอรี่ด้วยนะครับก็ไปสุ่มได้นะครับผม ในลอตเตอรี่อีกไม่นานคงจะแจกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบไงผมไม่ใช่เป็น สาย support สักเท่าไหร่นะครับผมจะเล่น support เป็น support ที่แบบมันไม่ใช่ตัว support จริงๆอ่ะเอองงไหม <laughs> ตัว support ของผมผมไม่ได้เล่นเว้ย อ่ะเลื่อนไปดูเรื่อยๆครับผมบอกเลยว่า skin ของ rov เซิฟเบต้าจีนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมาช้านะครับช่วงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเซิร์ฟไทยก็อาจจะมีแล้วนะครับผมนี่ ยูเอ ยูเอร่างนี้สวยสวยมากสวยจริงๆผมเจอคนในเกมเล่นแล้วโคตรสวย โอ้ สวยมากสวยจริง แล้วก็ เลื่อนไปดูเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย ผมบอกแล้วผมมาเรื่อยๆอ่ะวันเนี้ย อารัมมีแล้วอารัมมานานแล้ว วันนี้มานานแล้ว บางตัวเนี่ยผมก็ลืมนะบางตัวแม่งก็แบบ แม่งหลบอ่ะมันหาไม่เจอจริงๆเว้ย นี่เป็นอีกตัวหนึ่ง สวยปะ สวยปะ สวยนะ ช่วงเนี้ย mage แม่งมาเยอะจัดเลย skin mage อะโคตรสวยแล้วแบบมันมาเยอะนะแต่มาโคตรสวย มาแบบโคตรเฟี้ยวอะ แล้วก็อ่า skin เอลสุนะครับผมบอกเลยว่ามันมานานแล้วนะครับเอลสุ เอลสุร่างจิงจอกเซิร์ฟ เซิร์ฟไทยก็มา มานานแล้วมาลดแล่นในเซิร์ฟไทยนานแล้วนะครับแต่เซิร์ฟเบต้าจีนเพิ่งเอาเข้ามาคิดดูเอาก็แล้วกัน อ่ะ เอ้ย นี่ครับผม วิกเตอร์ผมบอกเลยว่าวิกเตอร์ร่างเนี้ยเท่มากแล้วก็อ่าอยู่ใน อยู่ในจัดอันดับของ rank Gold ขึ้นไปนะครับอยู่ใน rank Gold ขึ้นไปนะครับมันแจกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับผม ก็ผมอาจจะเก็บนะครับเพราะว่าวิกเตอร์ร่างเนี้ยผมอยากได้มานานแล้วนะครับ เพราะว่าผมรู้ข่าวว่าวิกเตอร์ร่างนี้จะออกอ่ะผมบอกเลยผมโคตรชอบวิกเตอร์ร่างเนี้ยโคตรสวย แล้วก็อิลูเมียครับผมบอกว่าอิลูเมียโคตรอลังการ คือแบบไฟเนี่ยไฟห้าห้าเนี่ยผมบอกเลยว่ามองไม่เห็น map เฮียโคตรอลังการ ใครที่โทรศัพท์ไม่ดีเนี่ยอาจจะ lag ได้นะครับเจออิลูเมียร่างนี้เข้าไป ไอ้เหี้ย สวยจริงไงก็ดูดิอะดูอลังการมากอะแค่ตัวแค่เปิดตัวก็อลังการแล้วอะแล้วเจอ skill skill อีกอะ โคตรอลังการ อู้ โอเคครับไปครับเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยๆครับ อิลูเมีย อิลูเมียเสร็จเป็นอะไรวะถ้าเกิดจำไม่ผิดในเว็บน่าจะเป็นนันตย่าปะ นันตย่า หานันตย่าก่อน นันตยา ถ้าเกิดจำไม่ผิดน่าจะเป็นนันตย่านะครับ แต่อันนี้มันมาอยู่ในนี่นี่นันตย่านี่ ชิงโอ้โหโคตรสวยขอขอขอดูใหม่ ขอดูใหม่อีกรอบ โอ้โหโคตรสวย ขอดูใหม่ โอ้โหสวยปะ สวยเกินมีหมีด้วย เฮ้ยไม่ใช่นาตาย่าเป็นลอเรียวไอ้เหี้ยพูดผิดไอ้เหี้ย ก็ว่าอยู่นาตาย่าไม่มีปีกได้ไงวะลอเรียวครับไม่ใช่นาตาย่านะครับพูดผิดช่วงนี้ติดนาตาย่านิดหน่อย โอเค นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นอ่าผมหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะ ไปดูพาไปดูตรงนี้ก็แล้วกัน ผมหาไม่เจอนะทุกคน อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเป็น assassin นะครับเป็นตัวผู้หญิง assassin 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 นี่ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยผมมีแล้วนะครับ และสวยมาก สวยมาก เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมันอยู่ในลอตเตอรี่ใช่ไหมผมได้ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมได้อะไรมั่ง นี่ครับผมได้มาหมดแล้วเอ้ยใช่วะ ไม่ใช่ดิ นี่ผมได้มาแล้วนี่เห็นไหม ที่จริงอะผมอยากได้ยูเอะ กับเอลสุแต่ตัวเนี้ยผมไม่อยากได้ซิริเทียเนี่ย แต่มันมาเฉย เออแปลกว่ะแปลกแต่จริงนะครับผม โอเค ผมมีอยู่สามลูกใช่ไหมอย่างละสาม อย่างละสามใช่ไหมผมขอจัดหน่อยก็แล้วกันสามลูกขอสามลูกนะครับ มาดูดวงกันหน่อยสิโอ้ยไม่ได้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  มาดูดวงกันหน่อยสิ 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 เป็นไง <laughs> ได้เฉย มาดูดวงกันหน่อยสิ มาดูอีกทีสิถ้าเต้ติดต่อกันนี่โอ้โหบอกเลยว่า จังไรจัด มาดูสิ มาดูสิ <laughs> ขออีกลูกหนึ่งบุ๊บ <laughs> ได้เอลสู ไอ้เหี้ยสามลูกสองตัว โอ้โอ้ เหี้ยได้เฉยเหี้ยได้โคตรง่าย เฮ้ยผมมีอีกนี่หว่าเอาไปจัดไปจัดไป ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งถือว่าขอกันแล้วกัน โอเคครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมไปละไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า